หลังจากทำความสะอาดเห็ดเรียบร้อยแล้ว ให้นำมาบีบเบาๆ ให้เห็ดคลายน้ำออกนะจ๊ะ จากนั้นนำเห็ดใส่ใบตอง เพื่อเตรียมไปย่างจ้ะ ย่างประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็สุกแล้วจ้ะ คั่วหัวหอม กระเทียม และพริกขี้หนูสวน ให้หอมฉุยเลยนะจ๊ะ ระวังจามกันด้วยนะจ๊ะ เห็ดย่างสุกแล้วจ้า มาดูกันนะ ว้าว หอมฉุยเลยจ้า
พริก
หอมกระเทียมพริกที่คั่วเมื่อกี้ลงไปจ้ะ
ตำให้แหลกเลยนะจ๊ะ
ระวังพริกกระเด็นเข้าตานะจ๊ะ ใส่เห็ดย่างลงไปเลยจ้ะ
ตำให้เข้ากันนะจ๊ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงรสนะจ๊ะ ใส่ปลาร้าปรุงลงไปสัก สามช้อนโต๊ะ นัวๆ ชูใจไหมฟ้าสักหนึ่งช้อนชา ลองคนให้เข้ากันก่อน ลงปลาลงไปนิดเดียว ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเค็มอยู่แล้ว นิดเดียวจริง ใส่น้ำตาลลงไปตัดนิดนึง นิดเดียว คนต่อจ้ะ ตอนนี้เราไม่ต้องตำแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าเห็ดเราเละแล้ว เราบีบมะนาวลงไปสองเปียงนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่างนี้นะจ๊ะ โอเค มันคลุกให้เข้ากัน คลุก ว้าว ดูสิคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ จิ้มกับข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บค่ะ แซ่บ พูดได้คำเดียวว่าแซ่บตัว อ่ะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะ ลองชิมนิดนึง อืม มีความเปรี้ยวของมะนาว แล้วก็ ความเค็มความนัวของปลาร้า เป็นอันเสร็จจ้ะเพื่อนๆ จัดเทใส่จานเลยจ้าเพื่อนๆจ้า ว้าว
เสร็จแล้วจ้า ตำแจ่วเห็ดฮังการีใส่น้ำปลาร้านัวๆแซ่บๆ อูอา กินด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ
เสร็จจ้า เราจะโรยหน้าด้วยงาดำคั่วนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม โอเค เสร็จจ้ะ
กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ ที่มารับชมคลิปจนจบด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mayreena Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ